สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับไทม์นะครับ พี่น้ำทิพย์กับพี่น้ำหอมไปซื้อขนมวันที่พี่น้ำทิพย์หยุดเรียน ไทม์ไปเอาอะไรให้ป้านะลูก ไทม์ไปเอามะนาวให้ป้าลูก นี่แม่เสียบสิตำเห็ดหูหนูใส่หน่อไม้ฝรั่งค่ะ กินตำมะฮุ่งแก้ไขเนาะ กินตำส้มตำ ไทม์นอนตื่น น้องไทม์หนึ่งปีกี่เดือนแล้วหนึ่งปีสองเดือนแล้ว ไหนเอาหมักนาวไปแล้วบัดตอนนี้ครับครับเดี๋ยวรอพี่น้ำทิพย์กับพี่น้ำหอมนะลูก ไหนทามเดินได้แล้วเดินมาหาป้ามาลูกมา มาเร็วครับเดินมาหาป้ามาเร็วคนเก่งมาเอานี่ลูกเดินมาเร็วเร็ว เดินโชว์หน่อยเร็วเร็วหาป้าหน่อยครับ เก่งจังเลยมาครับมา อะจุ๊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 เย่อู้โยนมะนาวคนทามเอามะนาวปลาเถอะเนี้ย ไม่เอาลูกเอาให้ป้าหน่อยเร็ว
เก็บเก็บ
เก็บให้ป้าหน่อยเร็ว ทามเอามาเร็วเลยอันนี้ทามเอาของป้าไปเนาะทามก็เก็บให้ป้าอย่าโยนนะลูกเด้อป้าละต่ำเมียงทาม <laughs> อ่ะบายบายป้าทำกับข้าวก่อนบายบายครับ เบอร์สิบเบอร์สิบ <laughs> อ่ะบายบาย
บ๊ายบาย
อ่ะเร็ว เหลือลูกเดียวทามเก็บให้ป้าด้วยนะคะบายบาย นี่ค่ะตอนนี้กำลังลวกเห็ดเห็ดหูหนูขาวบอกเห็ดนี่ยังว่าเรียกข้าวหองเห็ดเพื่อก็ไม่จัก <laughs> ลวก อันนี้หน่อไม้ฝรั่งค่ะ จะตำใส่กัน กินตำสมเผ็ดๆยามเที่ยงค่ะแย่ไข่เป็นหวัดพากันเป็นหวัด เดี๋ยว นี่ค่ะอันนี้ลวกเสร็จแล้ว นี่เอาพริก จะเม็ดละยี่สิบค่ะพริกยี่สิบเม็ดกิน เผ็ดๆค่ะมื้อนี้ กินข้าวเที่ยง นี่เห็ดหูหนูขาวลวกเสร็จแล้วค่ะ น้ำทิพย์กับน้ำหอมไปซื้อขนมมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตำกันค่ะ เอ้ยพี่ทิพย์
ก็เราไปบ้านน้องยาย
เอาทิพย์จะไปคุณยายจะไปอะไรนะคุณยายจะร้องสารพัน ยายซ้อมร้องสารพันหนูกินอะไรคะฟันหนูไปหมดแล้วนะยิ้มสวัสดีค่ะก่อนอย่าอุ้ยลืมสวัสดีตัวนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องทิพย์กับน้องหอมไปซื้อขนมมาหอมสวัสดีค่ะก่อนหนูได้อะไรคะลูก
รถ
รสอะไรคะล่ะ
รถโคล่า
โอโคล่าโคล่า
แม่อุ้มดูดูบัวอยู่ตรงนั้น
วัวยังไม่มีลูกนี่ค่ะอยู่บ้านคุณยายค่ะอยู่ข้างวัดพอดี คุณยายจะไปร้องสารพัน
แม่แม่อุ้มลงหน่อย
คุณยายเป็นนักร้อง ร้องสารพันค่ะงานงานอีหยังเขาจะมาถวายต้นเงินหนูแม่
ไหนยิงฟัน
อันนี้พี่รีบหยุดเรียนค่ะคุณครูจะไปอะไรนะคุณครูหยุด
ไปสอบ
คุณครูไปสอบเหรอคะ
ค่ะ
แล้วก็อาทิตย์หน้าก็ต้องไปวันเสาร์นะคะเพราะว่าคุณครูสอนชดเชยค่ะ อ่ะยิ้มหวานก่อน
แม่ลง เนี่ย
ฮะเอาไปชิมของน้อง <laughs> เปลี่ยนกันอมเอา อร่อยไหมคะ
ของว่าเป็นรถโคล่าจริงๆจะสตรอเบอรี่อ่ะ
ของพี่ทิพย์เป็นรสอะไรคะ แม่จะตำตำไอเห็ดหูหนูขาวนะรอกินนะคะ มาเร็วมาเร็วมาเล่นกับน้องทามรอค่ะมาเร็ว แดดร้อนมากเลย
หนูจะไปรอ
กินอมยิ้มมาเหรอทามกินอมยิ้มไม่ได้มันฟันผุ เดี๋ยวดูพี่น้ำหอมเหมือนยักษ์เลยอ่ะ
อืม
หอมเป็นตุ่มอยู่หน้าผากอร่อยไหมลูก
อืม
ไหนพี่ทิพย์
อื
ตัดผมหน้าม้าใหม่ ทามกินอมยิ้มไม่ได้ลูก โอ้ยอันนั้นยังไม่แกะนะ
เออต้องรีบจ้าจ้า
ทามกินอมยิ้มไม่ได้ลูก เอายิ้มไม่ได้ลูกอมยิ้มไม่ได้ครับทามกินกินนมเปรี้ยวดีกว่าเนาะลูกเนาะโอเคไหม อายุหัน ไม่ได้ มันกินไม่ได้ลูกมันฟันผุ ไม่ได้ลูก เอามัมจังไหนเดี๋ยวนี้เหรอมัมจังไหน กินมัมไม่ได้ลูกกินมัมไม่ได้ครับ ค่ะตำคือจังตำมักฮุงเลยค่ะแต่ว่าใส่แต่นี่บ่ใส่สิทธิ์มักฮุง เสร็จแล้วค่ะ ไหน ยังทำให้แล้ว ให้น้ำเอื่อย <laughs> แล้วค่ะตำเห็ดหูหนูขาว แม่นอยู่บ่เล็กเอ้ยเล็กเขาห้องเห็ดเผลอเฮ้ยลืมซื้อมัน ใส่หน่อไม้ฝรั่งค่ะ กินยำเที่ยงเผ็ดๆ ถามก็จะกินส้มตำบ่ลูก เห็ดหูหนูขาวเลยเนาะ ไม่ใช่คะ คุณยายไปร้องสารพันแล้วกับพี่ทิพย์กับพี่น้ำหอม คุณยายกินข้าวแล้วเพิ่นบ่กินน้ำเพิ่นว่าเพิ่นเผ็ด อร่อยอร่อยเลยอเล็กซิมเถินมันเผ็ดอยู่บ่ เด้อจ้ากินข้าวกินส้มตำทามทามมาไม่รู้เผ็ดบ่เค็มเผ็ดแซ่บ
แซ่บเค็ม
ไม่เค็มไม่เค็มเส้นน้ำปลาโอ้ยไม่ใช่เส้นน้ำปลาเส้นแต่ปลาแดะครับทำอะไรเล่นอะไรดีลูกมานี่มานี่มันจะตกเตียง หนึ่งจ้องจ้องลือกระเป๋าแม่อีกแล้ว ไหนแม่เล็กตีก้นนะ
บู
วู้นั่นแล้วแม่เพิ่นละตีเพิ่นลือกระเป๋าเงินนี่เบิ้ง เบิ้งแม่มาแล้ว ข้างหลังเอา โดนตีแน่เลย
เดิม ดี
อ่ะผมเพื่อนลูกปากกิ๊บแม่ป้าปักให้ใส่โบไหมลูก ก็ช่วยเถอะนี่ หอนเพื่อนหอน
เออมาทำ
น้ำครับ เล่นอะไรลูก ไหนปากกิ๊บค่ะปิ๊บกิ๊บพี่น้ำหอมอยู่ไหนเนาะ ปักให้ทามดีกว่า ทามทำอะไรพี่น้ำหอมลูกทามจะกินมัมพี่น้ำหอมเหรอ
เหยียบบ่นะพอดีจะก้วง
ไหน ไม่ได้ดูน้ำหอมเอาเลี้ยงน้อง
ตีแล้วอ่ะเอาลิ้น
น่ารักจังเลยอย่าหยิกแก้มน้องแรงนะลูกหันมาหันหน้ามา
อากว้าง
หอมคะ
มันยุบหรือนอนอาทิตย์ มันเศร้าข่าวแล้วอาทิตย์
อย่า
คือยังเป็นอย่างนั้นด้วยจ้ะ
ที่พองดู
เบาดูเบาซับ
เฮ้ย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 
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง เสียงพี่ทิพย์เป็นอะไรลูก น้าเล็กหยอกพี่ทิพย์เหรอลูก น้องทามขี่พี่น้ำหอมพี่น้ำหอมเป็นหมูไอ้อย่าแย่ปากพี่สิลูก
อ่า
โบ หอมขนมติดแก้มเช็ดออก
เศร้าเป็นแล้ว
เออเออ
นอน
เออว่าฉัน ไหนพี่น้ำหอมจุ๊บน้องเหรอคะ เอานอนตักแม่เฉยอ้วนอ้วนคิดดื้ออ้าปากสิฟันผุเรียง
อืม
อ้ำขนมติดแก้ม
น้อง
โอ้โอ้โอ้น้องทำล้มล้มเสื้อเดินใหม่ได้นะทำพอแล้วหอมไม่กอดน้องลูก
เจ็บบ่เจ็บปวด
น้ำหอมลูกปล่อยน้อง
มาเลยมาเลย
เบิ้ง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 น้ำหอมนี่เบิ้ง
จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บเอาเท้าจะหาป้าบอกมาค่ะลูกโอ้ทับพี่น้ำหอมว้าทับพี่น้ำหอม
จุ๊บนะ